สวัสดีมิตรรักแฟนเพจบาสเกตบอลทั่วโลกทุกท่านครับสำหรับบ่ายวันนี้มีบาสเกตบอลโซนเอเชีย มาฝากทุกท่าน สี่ คู่ด้วยกันครับ คู่แรกไปกันที่ฟิลิปปินส์ สิบหกนาฬิกาคอนเวิร์กไฟเบอร์เอ็กเซอร์พบกับซานมิเกลเบียเมนคู่นี้เชียร์ไปที่สกอร์สูง สองร้อยสิบเอ็ดจุดห้า คู่ที่ สอง ไปกันที่ออสเตรเลียครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบแคนไทปันพบกับแทสเมเนียแจ็คจัมเปอร์สคู่นี้เขาเชียร์ไปที่สกอร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า สิบแปดนาฬิกาสามสิบเพิร์ธไวท์แคทพบกับเมลเบิร์นยูไนเต็ดคู่นี้ก็ยังคงเชียร์ไปที่สกอร์รวมโอเวอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า ครับ เน้นไปที่สกอร์สูงสำหรับบาสฟิลิปปินส์และก็ออสเตรเลียครับ ส่วนบาสญี่ปุ่นในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนางาซากิเวลกาพบกับซันล็อกเกอร์สชิบูย่าคู่นี้เชียร์ไปที่นางาซากิเวลกาบวก หนึ่งจุดห้า ครับ และนี่ก็คือ สี่ ทีมบาสเกตบอลโซนเอเชียที่นำมาฝากทุกท่าน ขอให้สนุกและโชคดีทุกท่านครับ